บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ จะรู้ได้อย่างไร ว่าเมื่อไหร่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้กับเราแล้ว อันนี้ผมจะให้เป็นกำลังใจสำหรับทุกคนที่เคยผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็น บาปเล็กหรือเป็นบาปใหญ่ก็ตาม ไม่ใช่กำลังใจที่มาจากปากผมเอง แต่ว่ามาจากดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้พูดด้วยกับตัวพระองค์เอง ให้เป็นกำลังใจสำหรับทุกคนที่เคยผิดพลาด ทุกคนที่เคย หลงทาง ทุกคนที่เคยฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ได้บอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอินนีละฆอฟฟารุลลิมันตาบะวะอามานะวะอามิละศอลิฮันซุมมะฮตะดา อันนี้ก็คือ4ดัชนีที่จะชี้วัด ว่า ถ้าเราสามารถปฏิบัติตาม4ข้อนี้ได้ อัลลอฮ์บอกว่าอินนีละฆอฟฟารุน แท้จริงแล้วข้านั้นเป็นผู้อภัย อภัยแบบไหนแบบมากละฆอฟฟาร์เขาเรียกว่าเป็นอิสมุล เป็นอิสมุตตัฟดีลพูดถึงซิฟะมุบาละกอฮ์ การอภัยอย่างมาก กอฟฟาร์คืออภัยแล้วอภัยอีกหรืออภัยในจำนวนบาปและความผิดที่มาก สำหรับใครอะลิมันตาบะสำหรับคนที่กลับตัวไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่เตาบะห์ดังนั้นนี่คือเงื่อนไขแรก เราจะรู้ได้ยังไงว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยให้เราหรือเปล่า ข้อแรกก็คือ เราเตาบะห์ตัว กลับตัวไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าสอง วะอามานะและหันกลับมาศรัทธาโดยเฉพาะคนที่อาจจะเคยตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ หรือเคยมีชิริกในหัวใจเคยโอ้อวดหรือในระดับใดก็ตามของการตั้งภาคีรวมถึงการทำผิดบาปเช่นเดียวกัน นะเพราะคนทำความผิดอย่างเช่นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า คนที่กำลังทำซินา เขา ขณะทำซินาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์คนที่กำลังดื่มสุราก็เช่นเดียวกันกำลังขโมยก็เช่นเดียวกันนั่นแสดงว่านั่นเป็นส่วนที่อีหม่านได้บกพร่องไปดังนั้นข้อที่สอง ที่จะเป็นเงื่อนไขสำคัญทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อภัยโทษให้กับเรา วะอินนีละกอฟฟารุลลิมันตาบะวะอามานะ นอกจากเตาบะห์แล้วก็ต้องหันมาศรัทธา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธาต่อโลกหน้าศรัทธาต่อรุกลอีหม่าน6ประการบรรดามาเลกาบรรดาคัมภีร์บรรดารอซูลของพระองค์ศรัทธาต่อโลกหน้า นะฮะประการที่3วะอามิลาซอลิฮัน และประกอบคุณงามความดี ความดีทั้งหลายอัลลอฮ์บอกไว้อีกอายะหนึ่งว่าความดีมันจะลบล้างความชั่วอินนันฮะซะนาตยุซฮิบนัสซัยยิอาตแท้จริงความดีงามทั้งหลายจะลบล้างความชั่วโดยเฉพาะ ความดี ที่มาจากการละหมาดเพราะละหมาดนี่เป็นแก่นของความดียุซิฮิบนัสซัยอาต มันจะช่วยลบล้างความชั่วดังนั้นเราเตาบะห์ตัวแล้ว หันมาอีหม่านศรัทธาต่ออัลเลาะห์อย่างมั่นคงแล้ว ใช่ไหมครับข้อที่3ที่จำเป็นต้องมีเช่นกันคือการปฏิบัติคุณงามความดี เรา ความผิดพลาดที่มันผิดไปแล้วยิ่งผิดมากเท่าไหร่ยิ่งต้องทำความดีลบล้างความผิด มากเท่านั้นดังนั้นจงใช้ความผิดเป็นเชื้อเพลิงในการทำความดีเรานึกถึงความผิดพลาดที่เคยทำมาในอดีตมันต้องเร่งให้เราทำความดีมากขึ้นมากขึ้นและประการที่4สุดท้ายซุมมะตะดา นี้ถ้าทำได้ครบ4ประการนี้ก็จะเป็นหลักฐานยืนยันได้นะครับว่าเราจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซุมมะตะดาแปลว่าหลังจากนั้นเขาก็ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺ หรือได้อยู่บนทางนำอุลามะเขาบอกว่าก็คือใครก็ตามที่ได้นำกุรอานมาเป็นทางนำของชีวิตเขา เท่ากับ เขาได้อยู่บนทางนำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วซุมมะตะดาและนี่คือ4ข้อที่จะเป็นตัวชี้วัด ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้กับเราแล้วหรือยัง นะเราก็มาเช็คเพราะเราบอกว่าอินนีละกอฟฟารุน และแน่นอน ข้าจะอภัยโทษให้กับใคร ลิมันตาบะ วะอามานะอันนี้คือแน่นอนสำหรับคนที่เตาบะห์กลับตัวไปหาอัลลอฮ์วะอามานะกลับมาศรัทธาวะอามิลาซอลิฮันและประกอบคุณงามความดีซุมมะตะดาอยู่ในสุเราะห์ตอฮาพี่น้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะนี่คือ4ข้อที่เราสามารถทำได้แล้ว เป็น4ข้อที่อัลลอฮ์การันตีว่าพระองค์จะอภัยโทษให้คนที่มีลักษณะเหล่านี้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ <coughs> ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผมและทุกคนที่ติดตามเพจ Baan Muslim คนที่ได้แชร์คลิปนี้ออกไปคนที่ฟังคลิปนี้และนำเอาไปปฏิบัติได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยทั่วกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์